เอ๊ะผิงผิงอยู่ไหนนะ วันนี้ผิงผิงมีบ้านหลังใหม่ เราจะแอบไปเยี่ยมผิงผิงสิผิงผิงนอนอยู่ในบ้าน บ้านหลังใหม่เป็นยังไงบ้าง เราต้องปลอมตัวเป็นโจรเข้าไป ดูซิว่าผิงผิงจะมีวิธีการคุยกับโจรยังไง ต่อสู้กับโจรยังไง ไปแล้วนะ เล็ดแล้ว ดูซิมีใครอยู่ในบ้านหลังนี้ไหมโอ
ไม่ต้องต้องการขโมยของไง
้ ฮะ
การขโมยของไม่ต้องตำรวจมาจับ
เหรออืมเราจะมาขโมยของในบ้านหลังนี้นะ ดูซิมีอะไรให้ขโมยมั่งเอ๊ะมีตำรวจเปล่านี่ไม่มีเจ้าของ ขโมยเลยขโมยเลย เอาอะไรดี เอาอะไรดี เอาเอาเอาเปิดดูซิเอาเอาเอาโอ้โห มีหน้าต่างด้วยอ้าวมีหมอน ว้าว มีโอ้มีตุ๊กตานี่ไง เจอแล้วนี่ฉันจะเอาไปนอนกอดเล่น เขาชื่อดาวิ เจ้าหมีน้อยดาวิ ไปเลย เอาไป ไปแล้ว ปิดบ้านดีแล้วนะ พ่อจะปลอมตัวเป็นโจรไปแล้ว แต่แล้ววันนี้เราก็เดินเข้าไป เอ๊ะ บ้านหลังน้อยสีชมพูนี้ของใครนะ เอ๊ะ เราแอบไปดูซิ มีพ่อแม่เขาอยู่ไหม ถ้าไม่อยู่เราจะจับเด็กน้อยคนนี้ออกไปเลย ดูซิก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมคะ
คนนั้นเป็นพ่อ
ฉันเอาขนมมาให้
คนนั้นคือพ่อ
ฉันเอาขนมมาให้
นั่นคือพ่อ
เอาหรือเปล่า
นั่นคือให้ออกพ่อ
ขนมอร่อยนะ
ให้ออกพ่อมียายมีจอนมันเคยอยู่ที่บ้านโอเคแต่ยี่ปีจี
โอเค
ที่ถูกไหม
อืม
ถูกไหมเบ้
ฉันรู้จักพ่อกับแม่เธอนะ ฉันเอาขนมมาให้เอาไหม
No.
ไม่เอาเหรอ
อืม
เอาทำไมไม่เอาล่ะ
อืมอืม
เอาเถอะพ่อแม่เธอบอกว่าให้ขนมกินได้
นี่ นี่
เอาไหม
นี่
เอาหรือเปล่า
นี่ นี่
อุ้ย อุ้ย ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวจัง ไปดีกว่าแวบฉันไปแล้วนะ และแล้วพ่อก็มาถึง อ้าว พิงพิง เป็นไงลูก อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เจอโจรเจอคนแปลกหน้าหรือเปล่า
เจอ
เหรอเขามายังไงอะลูก
อืม เข้ามาตรงนี้
เหรอตรงไหน
ตรงตรงที่หน้าบ้านบิบิคุยบิไม่เชื่อฟังอ่ะเยินเยินผิงผิงจะจี
เหรอ โอ
อืม้
ดีมากดีมาก พ่อกับแม่บอกไว้ยังไงนะลูก
ไม่ให้ผมเอาของแบบหน้าไป
อ๋อไม่ให้เอาของจากคนแปลกหน้าใช่ไหม ดีมากลูก ถ้าเจอคนแปลกหน้าต้องบอกใครคะ
ถ้าตักตังบอกพ่อและบอกแม่
เยี่ยม
อย่าบอกคุณครูบอกตำรวจ
เยี่ยมกดไลค์เลยค่ะ
ไม่ช่วย
ขอบคุณค่ะ
จึงจึง